ครับผม เจอกันที่เดิมที่เก่า ไล่ต่อเนื่อง นะครับ โปรเจกต์กระบะดั้มครับ นะครับ ที่เก่าเวลาเดิม เอามาต่อดั้มครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานกันครับ นี่ครับเฮ็ดเป็นดั้มครับ เบิ่งครับดำ เด็กนี่ผมว่าโอ้ ใหญ่ครับ หนา สิมี6 มิลได้ครับ หา6 มิลได้ นะครับดาม หูแหนบครับ ดามคัสซี่ หลอบบรรทุกครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบคันกันครับ ตัวนี้พี่เล่าขึ้นหลายมือแล้วครับ ผมมาบ่ทัน ปัญหาของ Big M ก็คือคัสซี่ผุครับ นี่ครับ เป็นทุกคันครับ แต่คำว่าเรื่องเครื่องนี่ยอมรับครับ Big M Big M นี่เครื่องนี่ทนอีดีฝาแดงนี่ นะครับดาม ข้างล่างครับ ดามข้างล่าง ดามบน ดามบนปิดครับหุ้มไปเลยครับ หุ้มคัสซี่ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง เรื่อยๆครับ มาติดตามอัปเดตเรื่อยๆ สิกลายเป็นกระบะดั้มแล้วครับ บ่โดนครับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ตัวนี้บ่แม่น ฝาแดงครับ <coughs> นิสสัน ตัวนี้ D25 ครับ แต่ว่าล้อนี่ยางใหม่ครับ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์วะบ่แน่ใจ 225 75 R15 โอ้ ใส่ตรงเตงไหมครับ นี่ครับ ยอด ไปอีกฝั่งหนึงครับดาม เดี๋ยวดามบนครับ ฝั่งนั้นดามเรียบร้อยแล้วครับดามบนดามล่าง นี่ดามขางเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเรือประกบล่าง ประกบล่าง แล้วก็บนครับ โอ้ เต้าแนวครับ ใหญ่เวอร์วังอลังการ เดี๋ยวสิ พยายามเอาหาคลิปลงแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สิแปลงสภาพครับกระบะดั้ม กระบะอยู่ไสเนาะ กระบะ นี่ครับเอาแค่โครงสร้างมันครับ ครับผมคลิปนี้สั้นๆ เจอกันใหม่ครับ ผลงาน ทีมช่างไล่ต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมาเบิ่งโปรเจกต์กันตอน แล้วครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ